ก็คิดว่าแกจะ
อาหารชมสวนโดยพี่ปุ๊อัญชลี
มีลูกเหรอ
นี่ก่ะ
พี่ปุ๊อัญชลีนี่ที่ร้องเพลงป่ะเนี่ยพี่
ไม่รู้จะมีแฟนมั้ย
ใช่
จงคดีกิจเนี่ยนะ
ใช่
ใช่
อ๋อ โดยสุดของร้านอาหารชมสวนโดยพี่ปุ๊
อะไรหรอ
พี่ปูชอบมากชอบอะไร
น้ำจิ้มยากินิคุผสมจากสูตรเฉพาะของทางร้านที่ประกอบด้วยผลไม้และเหล้ามิริน
น้ำจิ้มคูกิจนี่ละ
นั่นมันณเดชน์พี่มัน เล่นอะไรเพียดิ
เอาเหรอ
นั่นไงทำไมแก้ให้ทำไมแก้ให้ ทำไมแก้ให้นะแป้วะเนี่ย
ขอบคุณมากเลยที่รักอุ้ย
นี่
อุ้ย
หล่น
หลุด
อะไรนะ
อะไรนะ เบา
ปลาหลุด ปลาหลุด
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ทำไมอ่ะ น้องรัก
ไม่ทันแล้ว
ทำไมเหรอคชามีปัญหา
เปล่า ไม่มี
ต่อยปะ
ไม่เอา
อุ๊ยมันกุ้ง
อย่ามา add love ไม่มีใคร add love กับแกตอนนี้
ทำไมต้องต่อยอ่ะ
อืม